แล้วเราซื้อหุ้นแค่30สมมุติถึงเวลาจะใช้ตังค์ใช่ป่ะหุ้นขึ้นพอดีเราส่งคำสั่ง เขียนใบอ่ะถอนแต่กองทุนหุ้นก็ได้นะคะ ถึงเวลาสมมติว่าเฮ้ยช่วงนี้หุ้นไม่โอเคอ่ะแต่ว่ากองทุนตราสารหนี้เราอยากเอาออกมาใช้เราส่งคำสั่งเลือกกองทุนในการถอนได้ด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็เป็นรายได้ประจำได้แต่เราต้องจัดการพอร์ตนิดนึงอะค่ะแต่ถ้าในสถานการณ์ที่ตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ผันผวนมัน run ของมันไปปกติอะเราก็ทำ auto rebalance เราก็สามารถถอนเงินเป็น regular ได้นะคะอันนี้คือมันได้ option เยอะมากอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีเราเป็นโค้ชอยู่แล้วก็มันเป็นระบบที่บังคับเก็บเงินที่ดี นี่ถ้ากลับกันสมมติว่าเก๋ไปคุยกับเคสเดียวกันเนี่ย แต่เขามีลูกเล็ก ดูซิมันแปลงกายเป็นอะไรได้บ้างสมมติเขามีลูกเล็กเก๋ให้เขาซื้อประกันบำนาญตรงนั้นน่ะเขามีบำนาญแล้วประมาณ 400,000 ละมีทุนประกัน4ล้าน ถ้าเขามีลูกเล็กเก๋ขายไลฟ์อิสระค่ะ ได้ทุนประกัน15ล้าน รวมกับของเก่า4ล้านเป็นทุนประกันเท่าไหร่คะ20ล้านต้องตอบโจทย์เขาแน่นอนแล้วเขาลงเงินทั้งหมดเนี่ย 250,000 เป็นเวลา20ปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาได้เงินต้นคืนนะคะ โอเคป่ะ ส่งลูกเรียนจบแล้วแล้วก็มีเงินกองทุนตรงนี้นะคะ แล้วจริงๆแล้วกองทุนเนี้ยเก๋อยากจะให้เราเหมือนขาย TE สมัยก่อนพอเราขายยาวไว้ก่อนใช่ไหมคะ mindset ของลูกค้าจะบอกว่าส่งยาวแต่เขาจะบอกว่าแล้วถ้าพี่ส่งไม่ไหวถูกป่ะอุ้ยมันยาวไปเก๋พี่ส่งไม่ไหวเราค่อยบอกเขาว่าพี่ดูเป็นเฟสเฟสก็ได้ลงทุนขั้นต่ำก็คือ7ปีแต่เก๋แนะนำที่10และถ้ามันดีพี่ก็ค่อยๆลงเพิ่มไปทั้งหมดเนี่ยพี่เป็นคนเลือกเองว่าพี่จะลงกี่ปีเพียงแต่ถ้าพี่ซื้อทุนประกันชีวิตสูงแล้วพี่จ่ายเงินไม่ครบเงินพี่ก็จะได้น้อยลงก็ทำใน Sales Tool แล้วก็คุยกับเขานั้นลิงก์มันดีตรงที่มันยืดหยุ่นนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึง ถ้าเขาซื้อทุนประกัน15ล้านที่อายุ50คุณเห็นไหมคะว่า เขาจะมีค่า cost of in ค่าธรรมเนียมทั้งหมด อยู่ใน Sales Tool ให้เราเห็นด้วยเขาลงทุนเขาซื้อประกันชีวิตทุนประกัน15ล้านที่อายุ50เขาจ่ายค่าธรรมเนียมปีละ 114,000 บาททุกคนเห็นไหมคะที่อายุ50แปลว่าเงินทั้งหมดของเขาอ่ะจากพอร์ตของเขามีอยู่2.2 ล้านเนี่ย เขาโดนดึงออกมาซื้อทุนประกันชีวิต 150,000 ที่เป็นเบี้ยรวมค่าธรรมเนียมทุกอย่าง ถามว่าวันนี้คนอายุ50อ่ะ จะไปหาซื้อประกันไหนที่ถูกขนาดเนี้ยเขาเก็บเงินคุณแค่เดือนละหมื่นเองนะ แต่มีอะไรเกิดขึ้นเขาจ่ายทุนประกัน15ล้านบวกกองทุนที่มีอยู่ถูกปะคะ แต่ว่าเขาเก็บเงินคุณแค่หมื่นเดียวเงินที่เหลือทั้งหมดเขาไปลงทุนในกองทุนเก๋เป็นคนหนึ่งนะคะที่ อินกับ product ไลฟ์อิสระกับ AA Link มาก เก๋เป็นคนหนึ่ง ที่เคยมีทุนประกัน30ล้าน30ล้านเมื่อสัก4ปีก่อนตอนที่ลูกเก๋อายุประมาณขวบหนึ่งตอนแรกเก๋คิดว่าเยอะพอแล้ว30ล้าน น่าจะพอ ปรากฏว่าเก๋ไปฟังในงานไทยฟาค่ะซังเจเขามาพูดนะคะเขาเป็นคนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมางานไทยแอสวัน เขาพูดเรื่องว่าคนข้างหลังเนี่ย จะไม่สามารถมีความสงบทางใจได้เลยถ้าเขาจะต้องถอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยมาเป็นค่าใช้จ่ายในวันที่หัวหน้าครอบครัวไม่อยู่ เขาจะมีความสุขต่อเมื่อเขาใช้แต่ดอกเบี้ยของเงินต้นที่ฟิกไว้ คำถามคือคุณเขาชี้มาที่คนที่นั่ง คุณมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนประมาณเท่าไหร่กับครอบครัวของคุณ ที่ตอบตัวเองคือประมาณ3ล้านค่าใช้จ่าย fix นะคะ ถ้าเกิดว่าคนข้างหลังคุณหาผลตอบแทนได้เท่าไหร่เก๋คิดว่าเขาได้ 3% เก๋เอา3ล้านมาหาร 3% แปลว่าเก๋ต้องมีทุนประกัน100ล้าน แล้วซังเจก็ตบตัวเองแล้วก็บอกว่า วันเนี้ยผมพร้อมตายแล้ว คุณเนี่ยพร้อมตายยัง เฮ้ยมันก็คุยกับฉันน่ะอินน่ะ แล้วกลับไปบ้านก็แบบเฮ้ยตายไม่ได้ทำไงดีอ่ะก็เลยบอกว่าทำไงดีอ่ะเครียดนะเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหมคะหมดเวลาแล้วอีกต่างหากก็เก๋ก็เลย ชีวิตมันไม่แน่นอนขออีก2นาทีแล้วนะคะก็ ผมกำลังมันเสร็จปุ๊บเก๋ก็เลย กลับไปบ้านไปซื้อเปไลท์ก่อนซื้อทุนประกัน20ล้านพอมันอนุมัติมาต้องจ่ายเงิน600,000ไม่มีตังค์ มันไม่ซื้อบ้านไม่รู้ตัวด้วยนะน่ะ ก็เลยแบบทำไงดีปรากฏว่าเก๋ก็เลยไปขุด AA Link RP ของเก๋ที่ซื้อเบี้ยไว้ 170,000 ทุกคนรู้ว่าเก๋รักกรมธรรม์นี้มาก เพราะเงิน30ล้านอะ เก๋จ่ายมันด้วยราคาแค่เดือนละ 1,000 บาท ทุนร้อยทุน 1,000อ่ะจ่ายเบี้ยประกันแค่ 0.1 อ่ะมันเท่าไหร่อ่ะล้านหนึ่งมัน เก๋จ่ายเบี้ยประกันประมาณถ้าทุน10ล้านอะจ่ายเบี้ยประกันแค่10,000เดียวต่อปีอะค่ะ เดือนละพันอะค่า cost of insurance เก๋ดีใจบอกว่าถ้าเก๋เป็นคนนึงนะ ที่เก๋ตังค์ไม่เยอะแต่เก๋ซื้อทุนประกันได้สูงขนาดเนี้ย ลูกค้าเก๋ต้องซื้อได้ทุกคน หลังจากเก๋ก็เริ่มเปิดโปรเจกต์เล่าเรื่องนี้นะคะมีหมอที่เป็นหัวหน้าครอบครัวซื้อทุนประกันเก๋20-30 ล้านด้วย AIA Link Life อิสระมีหลายเคสที่ ขายได้ออกมาแล้วปาดน้ำตาเลยอะ เพราะถ้าไม่ใช่เราเขาไม่ซื้อ ไม่ใช่เราพูดเขาไม่ซื้อมันต้องใช้พลังมากพอนะคะ ก็สุดท้ายก็อยากจะแบ่งปันเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่เก๋ตั้งใจมาแชร์มากๆเก๋ได้ฟังเรื่องนี้นะคะ ปีเตอร์เซียงมาสอนค่ะ เก๋ฟังเรื่องเนี้ย เฮ้ยวันนี้ sensitive หน่อยนะคนขอให้เข้าใจมาด้วยจิตที่ดีเก๋นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเก๋ร้องไห้ไปครึ่งชั่วโมงอะจน speaker ถามว่าเฮ้ย you อินขนาดนี้เลยเหรอเก๋บอกว่าอินมากเธอแบบ impact ฉันมากเขาเล่าเรื่องนี้ค่ะบอกว่ามีนัก ทำไวโอลินนะคะชื่อสตาดิวาเรียส เขาเป็นคนอยู่ที่อิตาลีเกิดในปีคศประมาณ 1,600 ถึง 1,700 นะคะคริสตศตวรรษ ทั้งชีวิตเขาอะสร้างไวโอลินทั้งหมด1,000 ตัว วันนี้เขาจากโลกนี้ไปแล้ว เขาหายไปแล้วจากโลกใบนี้เกือบ 300-400 ปี แต่วันนี้ไวโอลินที่มี signature ของเขา เป็นไวโอลินที่ประมูลแล้วมีมูลค่าสูงที่สุดในโลกคือ 15,800 ล้านเหรียญสหรัฐ ด้วยลายเซ็นของสตราดิวาเรียส ทำให้ไวโอลินนี้มีมูลค่าสูงมาก เพราะมันมาจากฝีมือของเขา จงภาคภูมิในลายมือชื่อที่เราทำกับทุกชิ้นงาน วันนี้ตอนที่เราจดปากกาลงไปอะค่ะ เราเซ็นลงไปในว่าเราเป็นตัวแทนประกันชีวิตของเขา วันที่เราเซ็นทุกชิ้นงาน เราอาจจะจากโลกใบนี้ไปแล้วก็ได้ แต่กรมธรรม์นั้นยังคงอยู่ และถึงแม้ว่าทั้งเราและลูกค้าจะจากโลกใบนี้ไป ผลกระทบของกรมธรรม์เล่มนั้นยังคงอยู่ ทุกคนลองจับตาจินตนาการสิคะว่าถ้าเราอยู่กับคน 300 คน ใน 300 คนเราสร้างสินทรัพย์ทุกอย่างให้เขาที่ 30 ล้านชั่วชีวิตเขา วันนี้คุณกำลังทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าคุณได้เงิน100 ล้านอีกนะคะ นั่นคือคุณกำลังสร้างกองทุนให้กับคนไทย เป็นหมื่นล้านบาท ผ่านการทำงานที่เรียบง่ายทุกวันคือการพบคนวันละ2คน แล้วตัวแทนชีวิตสิ่งมีชีวิตเล็กๆ สิ่งหนึ่งที่ได้ในเกิดผืนปฐพีไทยนี้ ก็จะไม่เสียชาติเกิดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้ทำงานนี้ เพราะเป็นงานที่มีคุณค่า สุดท้ายขอให้ทุกคนเป็นสตราดิวาเรียส และเซ็นใน 2,000 เล่มกรมธรรม์ด้วยความภาคภูมิในสิ่งที่คุณเป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝันดีฝันใหญ่ฝันได้ทุกคน แต่ปราศจากการลงมือทำมันก็คืออาการเพ้อฝันดีๆนี่เองนะครับ และนี่คือสุดยอดวิทยากรผู้เสียสละทุ่มเทสร้างความฝัน และปกป้องความฝันลูกค้าให้เป็นจริง คนแล้วคนเล่า แพทย์หญิงหฤทัยไกรวพันธ์ครับ และเพื่อเป็นการขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ สัญญานะครับว่าเราจะอยู่ร่วมส่งท่านวิทยากรร่วมกันจนจบนะครับ และก็จะได้ร่วมกันร้องเพลงเพื่อคนที่ 3 เพื่อขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ และณโอกาสนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานสโมสรนำทองพัฒนาคุณยุพินทวจันทร์รัศมีขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากรบนเวที และขอกราบเรียนเชิญท่านวิทยากรดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มจาก Make Dream Come True แพทย์หญิงไกรวพันธ์ขอโทษครับ แพทย์หญิงหฤทัยไกรวพันธ์ครับ และอีกสองท่านนะครับท่านวิทยากรช่วงเมื่อเช้าครับ 30 Minutes for Life นะครับ เริ่มจากคุณอัญชลีเอื้อเกษมครับ และคุณหมอ หนึ่งท่านของเรานะครับ นายแพทย์ณัฐพงศ์บุญสิริรุ่งเรืองครับ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ถ่ายรูปร่วมกัน หมดแล้วครับ